เอาเลยฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของผมอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมจะเอาเรื่องมาแจ้งนิดนึงนะครับผมซึ่ง ไออะไรเฮ้ยแชมป์
ฮะ
นะฮะก็ตอนนี้พี่อยาก
ว่าแล้วหวัดอยู่
เดี๋ยวใจเย็นดิกูพูดกับเด็กก่อนเดี๋ยวบอกกับทุกคนก่อนทั้งพี่ทั้งน้องทั้งป้าทั้งน้าทั้งอากูบอกหมดเลยชุดน้ำเวทีนี้นะครับก็คือคอมพังนะครับผมทำไมคอมถึงพังนะครับผมให้พี่รุ่นพี่ก็ดูให้เขาบอกว่า driver มันพังเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ผมไม่รู้นะว่า driver พังหรือมันอะไรมันบอกว่าเหมือนมันไม่มีอุปกรณ์อะไรสักอย่างแต่ว่าผมก็เช็คดูแล้วมันก็ เล่นไม่ได้อยู่ดีครับมันขึ้นแต่อย่างเงี้ย พิมพ์อะไรกดอะไรก็ไม่ได้เลยมีรุ่นพี่ก็บอกว่า driver คอมพังนะครับผมเขาบอกแล้วว่าให้ไปลง Windows ใหม่ซึ่งผมไม่ได้สำรองอะไรไว้เลยเว้ยทุกอย่างอยู่ตอนนี้อยู่ที่ร้านแล้วคอมอยู่ที่ร้านแล้วทุกอย่าง
ทุก
หายหมด นะครับผม minecraft นะฮะ minecraft ที่เล่นมา หายทุกอย่าง intro ด้วยใช่ไหมวะintro ด้วย
เฮ้ยโทรโหลดได้โหลดได้โหลดใหม่ได้
ใช่เหรอ
เออโหลดจากนี่ไง YouTube มึงเลยไง
โอเคนะฮะทุกอย่างคือแบบมันหายหมดนะครับก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยคือก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆคอมวันนั้นนั่งเล่นคอมอยู่เฉยๆมันก็ค้างแล้วก็พังไปเลยนะครับก็เลยเอา
เออได้อยู่
CPU ไม่ใช่ดิก็เลย CPU คอมน้องมาลองใช้ก่อนนะครับก็เคสคอมใช่ป่ะเขาเรียกว่าเคสเลยใช่ไหม
เคส เออ เออ CPU มันตัวเล็กๆข้างในเว้ย
อ้าวเหรอนี่ฮะ
เออ
ก็เอาของน้องมาเปิดก่อนก็ตามที่เห็นนะครับผมแรม2กิกซึ่งมันก็ไม่สามารถเล่นอะไรได้เล่น Minecraft ยังแหลกเลยเนี่ย ถ่ายคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับคือมันแหลกมาก นะครับผมขนาดเล่น Facebook มึงยังแหลกนะ เข้า YouTube ดิ เนี่ย แบบมันเล่น Minecraft ก็ไม่ได้เล่นอะไรก็ไม่ได้เลยครับตอนนี้คือปวดหัวมากนะครับก็ตามนั้นเนาะก็รอไปก่อนนะครับคอมพี่มันพังนะครับแล้วก็คลิปอยู่ในนั้นอัดไว้ประมาณ5คลิป ไอ้เหี้ยหายหมดเลย
ซาโยนาระได้เลยอะ
<laughs> สโยดาระได้เลยนะครับก็เริ่มใหม่แล้วเนาะก็ตามนั้นแหละนะครับก่อนที่จะไปโปรโมทเซิร์ฟตัวเองนิดนึง
อาทิตย์หน้า
เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนวโปเกมอนนะครับผมเคยลงคลิปไปแล้วแหละก่อนที่เครื่องคอมจะพังโชคดีที่ลงทันนะครับผม มึงเข้าก็นานเลยเน็ตมึงเร็วมากเป็นเซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟโปเกมอนนะครับของพี่เองนะครับก็ฝากกันมาเล่นด้วย แต่ว่าพี่ไม่ได้เข้าเซิร์ฟนะนอกจากจะประมาณวันจันทร์ไม่งั้นก็พรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับก็โอเคตามนั้นประมาณวันอาทิตย์ตอนเย็น นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมไปละ เดี๋ยวขอซ่อมคอมก่อนนะใจเย็นๆรอกันนิดนึง